สวัสดีนักลงทุนครับ เก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นกับกระผมคูเปานะครับ ใครที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย Forex for you ครับนักลงทุนชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้รับทันทีเลยนะครับ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม ครับกับโปรโมชั่นประจำเดือนโบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะ ยังไงใครสนใจก็รีบกันหน่อยนะครับ
สวัสดีนักลงทุนครับเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นกับกระผมกุเปาเราพานักลงทุนมาดูข่าวเก่านะครับตัวนี้เป็นข่าวของเมื่อวานนะครับที่ทำให้ตลาดเนี่ยคลายความวิตกกันลงไปเลยครับสำนักข่าว InfoQuest รายงานครับนายแอนตันซิลาอานอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของรัสเซียกล่าวว่ารัสเซียได้ชำระดอกเบี้ยพันธบัตรสกุลเงินดอลลาร์สองฉบับวงเงินรวมหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านดอลลาร์ในวันที่ผ่านมาซึ่งช่วยให้รัสเซียเนี่ยรอดพ้นการผิดนัดชำระหนี้ดอกเบี้ยพันธบัตรดังกล่าวนะครับมีกำหนดชำระในวันที่สิบหกมีนาคมซึ่งหากรัสเซียไม่สามารถชำระในวันดังกล่าวได้ก็ยังมีระยะเวลาผ่อนผันอีกสามสิบวันการชำระดอกเบี้ยพันธบัตรดังกล่าวถือเป็นบททดสอบครั้งแรกของรัสเซียหลังจากที่ถูกสหรัฐและก็ชาติพันธมิตรทำการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเพื่อตอบโต้จากการที่รัสเซียส่งกำลังทหารบุกโจมตียูเครน เจ้าหน้าที่รายหนึ่งกล่าวว่ารัสเซียได้ชำระดอกเบี้ยพันธบัตรในรูปสกุลเงินดอลลาร์แล้วขณะที่เจ้าหนี้บางรายระบุว่ายังไม่ได้รับแต่เชื่อมั่นว่าเงินดังกล่าวกำลังอยู่ในกระบวนการจัดส่งในขณะนี้และก็เปิดเผยว่าช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาพวกเขาก็ได้รับการชำระดอกเบี้ยพันธบัตรด้วยสกุลเงินแข็งจากบริษัทเอกชนและก็บริษัทของรัฐบาลรัสเซียแล้วแหล่งข่าวระบุว่า เจ พี Morgan ซึ่งเป็นธนาคารที่ทำการติดต่อกับรัฐบาลรัสเซียได้ทำการโอนเงินจากรัฐบาลรัสเซียแล้วโดยได้เครดิตเข้าสู่บัญชีของ Citigroup ซึ่งจะมีการตรวจสอบก่อนที่จะทำการกระจายไปยังผู้ถือพันธบัตรรายอื่นๆครับตัวนี้เป็นข่าวที่สำนักข่าว InfoQuest มีการรายงานมาทีนี้เราไปดูข่าวของทางรัสเซียแล้วก็เรื่องของการเจรจากันบ้างครับทุกท่าน ประธานาธิบดีปูตินนะครับผมของรัสเซียเนี่ยได้ต่อสายตรงกับประธานาธิบดีเรเจป ทายิป แอร์โดกันของตุรกีเมื่อวานนี้ซึ่งก็คือวันที่สิบเจ็ดมีนาคมเปิดความต้องการของรัสเซียในข้อตกลงสันติภาพกับยูเครนหลังจากตุรกีได้เข้ามาเป็นตัวกลางสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนอิบราฮิมคาลินหัวหน้าที่ปรึกษาและก็โฆษกประธานาธิบดีตุรกีเปิดเผยว่าการหารือทางโทรศัพท์ดังกล่าวนะครับใช้เวลาราวครึ่งชั่วโมงโดยความต้องการสำคัญของประการหนึ่งของปูตินเนี่ยก็คือยูเครนควรจะเป็นกลางและก็ไม่ควรสมัครเข้าเป็นสมาชิกขององค์การนาโต้ก่อนหน้านี้ครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเนี่ยได้ยอมรับในความต้องการของรัสเซียเกี่ยวกับข้อดังกล่าวนี้แล้วปูตินยังต้องการให้ยูเครนดำเนินการปลดอาวุธเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่รัสเซียว่ายูเครนเนี่ยจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อรัสเซียและยูเครนจะต้องประณามทุกรูปแบบของนีโอนาซีและให้สัญญาว่าจะปราบนีโอนาซีด้วย อย่างไรก็ตามครับปูตินระบุต่อผู้นำตุรกีว่าจำเป็นต้องเปิดการเจรจาโดยตรงแบบพบปะกันระหว่างเขาเองกับผู้นำยูเครนก่อนที่จะสามารถตกลงกันใดๆกันได้โดยเฉพาะในประเด็นที่น่าจะบรรลุได้ยากตัวนี้ถือว่าเป็นข่าวดีกับตลาดนะครับนักทุนแต่ดูเหมือนว่าตลาดอาจจะยังไม่ได้ขานรับมากมายเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยใครที่เทรดทองคำฝั่งขาบายอาจจะต้องเฝ้าระวังนิดนึงนะครับเพราะมันก็มีแนวโน้มว่าผู้นำของทั้งสองประเทศนี้จะมาเจรจาแล้วก็พบปะคุยกันครับทุกท่านและนี่ก็คือการสรุปข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นนี้ครับสวัสดีครับ